ไอ้เหี้ยตายเลย อย่างนี้ต้อง ค่าทำขวัญ ค่าทำขวัญแล้วก็ค่าซ่อมรถไอ้สัตว์ค่าซ่อมรถ700ค่ายาเท่าไหร่ไม่รู้มึงก็ลงสักทีเถอะอีหมอไอสัตว์ขับไม่เป็นก็ไม่ต้องขี่ไอ้เหี้ย อ่ะทุกคนดูอ่ะ เมื่อไหร่ what อ่ะ มึงหมอมือใหม่ปะ อ่ะไอสัตว์พังอ่ะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวผมจะเรียกค่าเสียหายเว้ย
หมอเล่นเหรอครับหมอเล่นเหรอ
400ค่ะกระเป๋า351
ขอค่าซ่อมรถด้วยครับฮัลโหลครับขอค่าซ่อมรถด้วยครับ600
เฟรม ครับ
สัตว์ เฮ้ยลืมเรียกค่านี่ว่ะทุกคนค่าฉีดยาไอสัตว์ แล้วกูก็ต้องไปฉีดเอง รถกูก็พังอยากลองตบซับไหมแบบ
อยากลองตบทรัพย์ไหม
ใครขับมาผิดเลนเนี้ยก็ เรียกค่าเสียหาย โอ้ยโอ้ยชนชนชนแล้วขอค่าซ่อมหน่อยครับชนแล้วชนแล้วชนแล้ว โอ้ย เจอเหยื่อเจอเหยื่อ เอ้ยคุณขับรถยังไงเนี่ย
ผมผิดเหรอ
คุณออกมา400ครับ ผมเพิ่งซ่อมรถมาต้องมีอยู่แล้วดิ คุณมีตังค์อยู่แล้ว
นี่
จะให้ผมแจ้งตำรวจปะล่ะ
ผมผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่คุณออกมาคุณตัดหน้าผมอะ
อ๋อรถคุณแรงเกินผมมองไม่ทัน
เนี่ยครับโอนมาเนี่ยครับ200ก็ได้ครับเร็วๆ ผมจะรีบไปกินข้าว300
โอ
300ซ่อมรถมัน600ผมเอาแค่300
ว้าวผมไม่มี
โอเค
รถผมก็พังอะดูดิ เยินแล้ว ครับผมตำรวจครับ
โหกดมาให้200เองทีหลังก็ขับดูซ้ายด้วยนะครับ
โอเคครับครับ
<laughs> เดี๋ยวจะไปตบซับต่อนะทุกคนวันนี้เราจะทำอาชีพตบซับกัน เอาสัก10,000นะแล้วค่อยไปฟาร์ม
อันนี้ไม่มีเชฟอยู่เลยเหรอคะ
เอาอะไรครับ
อ๋อนี่เชฟใช่ปะ เอา601อันนะคะ
เปล่าครับผมแค่ถามเฉยๆว่าเอาอะไร
เอา
<laughs> เฮ้ย โหนึกว่ามาทางนี้ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซ่อมรถให้ผมเลยครับ500ครับ ขอค่าซ่อมรถด้วยครับ
รถนายพังเหรอ
ใช่ผมเพิ่งซ่อมมาเนี่ย รถเป็น10 เปอร์เนี่ย ผมไม่ชอบขับรถพังๆอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยได้จริง ตบชับ ไม่ทำละงานกู ไม่ทำละงาน บอกเลย รอกลางสี่แยกไหม เฮ้ยไอ้เชี่ยตัดหน้ามันไม่ทันตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา เฮ้ยมันเบรกทันวะ มันเบรกทันก็แล้วไป ตำรวจก็ไม่เว้นตำรวจยังแบบ ยังไงนี่เราได้เลยถูกปะล่ะ เฮ้ย เฮ้ยคุณตำรวจชนหน่อย
พี่แล้วมันหาเงินยากง่ายไหมพี่หาเงินง่ายหรือยากครับ
เนี่ยเดี๋ยวพาไปหาเงินไปปะล่ะ
แล้วเนี่ย
จะไปหาเงินกับพี่ปะล่ะ
พี่จะพาผมไปทำอะไร
<laughs>
กลัวนะผมกลัวนะ
เดี๋ยวเองก็รอดูดิ